หนองคายนะครับและท่านนายกเหล่ากาชาด
จังหวัดหนองคาย จัดงานสมโภชและรำถวายองค์พระธาตุกลางน้ำ เทศบาลเมืองหนองคาย ร่วมกับชุมชนวัดธาตุและชุมชนในเขตเทศบาล จัดงานสมโภชองค์พระธาตุล่าหนอง หรือพระธาตุกลางน้ำจำลอง ประจำปี 2569 ระหว่างวันที่ 31 มกราคม ถึงวันที่ 2 กุมภาพันธ์ 2569 โดยในพิธีเปิดงาน ชาวหนองคายกว่า 800 คน พร้อมใจกันร่วมรำถวายองค์พระธาตุกลางน้ำ บริเวณริมโขงหน้าพระธาตุล่าหนอง พิธีเปิดงานจัดขึ้นเวลา 18:30 น.วันที่ 31 มกราคม 2569 โดยมีนายสรัญศักดิ์ศรีเครือเนตร ผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย เป็นประธาน นายอรรถพร ภักดีสุจริต นายกเทศมนตรีเมืองหนองคาย กล่าวรายงาน หลังจากนั้นประชาชนทุกเพศทุกวัย ร่วมรำถวายองค์พระธาตุล่าหนองอย่างพร้อมเพรียง การจัดงานในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์ เพื่อสร้างความรัก ความสามัคคี และความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันของประชาชน รวมถึงสร้างความตระหนักถึงคุณค่าทางวัฒนธรรมของชาวไทย ส่งเสริมการท่องเที่ยว ภายในเขตเทศบาลเมืองหนองคาย และจังหวัดหนองคาย ภายในงานมีการจัดกิจกรรมตามประเพณีหลากหลาย เช่น พิธีบวงสรวงศาลเจ้าพ่อใหญ่พระธาตุกลางน้ำ พิธีบวงสรวงองค์พระธาตุล่าหนอง การรำถวายองค์พระธาตุ ขบวนแห่สักการะ พิธีบวชชีพราหมณ์ ทำบุญตักบาตร พิธีเปลี่ยนผ้าห่มองค์พระธาตุ พิธีเวียนเทียนรอบองค์พระธาตุ การแสดงมหรสพพื้นบ้าน พระธาตุกลางน้ำถือเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่เมืองหนองคาย ตามตำนานอุรังคธาตุ สร้างขึ้นราวพุทธศตวรรษที่ 20 ถึง 22 โดยพระอรหันต์ 5 พระองค์ และบรรจุพระบรมธาตุฝ่าพระบาท 9 พระองค์ ต่อมาปรากฏหลักฐานจากประชุมพงศาวดารภาค 70 ว่า พระธาตุถูกน้ำโขงกัดเซาะตลิ่งจนพังลงในแม่น้ำโขง เมื่อวันขึ้น 9 ค่ำเดือน 9 พุทธศักราช 2390 ปัจจุบันตลิ่งถูกกัดเซาะจนฐานพระธาตุอยู่กลางลำน้ำโขง ด้วยเหตุที่องค์พระธาตุจมลงในน้ำ เทศบาลเมืองหนองคายจึงร่วมกับชาวเมืองสร้างองค์พระธาตุกลางน้ำจำลอง พร้อมบรรจุชิ้นส่วนของพระธาตุองค์จริง และปรับปรุงภูมิทัศน์ริมฝั่งโขง รวมถึงสร้างเขื่อนป้องกันตลิ่งด้วยงบประมาณจากกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น พระธาตุกลางน้ำยังเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวหนองคายและชาวลาว มีการจัดงานสำคัญประจำปีหลายงาน เช่น ประเพณีบุญเดือน 3 วันมาฆบูชา งานสมโภชองค์พระธาตุ ประเพณีบุญบั้งไฟ และแข่งเรือยาววันออกพรรษา ขณะนี้ระดับน้ำโขงลดต่ำ ส่งผลให้ฐานองค์พระธาตุกลางน้ำโผล่พ้นน้ำกว่า 4 เมตร เปิดโอกาสให้พุทธศาสนิกชนไทย ลาว สามารถสักการะได้อย่างใกล้ชิด